สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้ก็จะมาดูเบ็ดนะครับผมใส่ไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อคืน ฝนตกด้วยนะครับผม เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนใส่ครับ เมื่อคืนมาดูก็ได้แค่ปลาเนื้ออ่อน2ตัวครับ ฝนตกหนักก็เลยกลับ อันนี้ก็จะมาดูเบ็ดครับ ไม่ได้กู้ครับ จะใส่เอาไว้เลย มีเหยื่อเขียดอยู่ 20 ตัว ไปลุ้นกันเลยครับผมไป ลุ้นแต้มแรกกันเลยครับผม มาลุ้นครับว่าเป็นปลาอะไรครับ โอ้ปลา เนื้ออ่อนตัวใหญ่มากครับ นี่ครับเนื้ออ่อนโอ้ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม นึกว่าปลาถูกครับปลากำลังกิน มาลุ้นกันต่อครับผม ไม่มีปลากินครับผม เหมือนกับเงียบอาศัยในคลองครับผมวันนี้ ไม่ได้กู้ไปนะครับ เก็บไว้ นี่ก็ใส่เหยื่อเขียดไว้ครับเนี่ย โอ้ปลาไปไหนหมดวะ ผ่านมา10 กว่าลังแล้วครับ ยังไม่โดนนะครับผม ไปดูต่อเรื่อยๆครับ ใส่เหยื่อเชอรี่เอาไว้นะครับผมไม่มีปลากิน เมื่อคืน เดี๋ยวตัวไหนถูกผมจะถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ครับตัวนี้มีอาการครับข้างหน้า แต่ไม่รู้ปลาอะไรครับผม นะครับดึงเบ็ดอู้ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ มันก็ปลาอะไรครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผมเดี๋ยว ทำได้ครับผม ว้าว ใส่โลครับผม ใหญ่แล้วครับผมโอ้หมานครับหมาน <coughs> หมาน ตัวหนึ่งนะครับปลามีแต่ปลานี่มั้ง ลุ้นต่อนะครับตัวไหนถูกเดี๋ยวจะลงให้ดู นี่จะไม่ได้กู้นะครับจะเอาเหยื่อเขียดมาใส่ไว้นะครับผม เมื่อคืนใส่เหยื่อหอยเชอรี่ครับยังอยู่นะครับผม ลุ้นต่อยาวๆครับผมจะเปลี่ยนเหยื่อเขียดไว้เลยครับผม ตอนเช้าแล้วสายๆก็จะมาดูครับผม จะเปลี่ยนไว้กัน ใส่เหยื่อเขียดได้แล้วครับ3หลังครับผม สายๆเราจะมาลุ้นกันครับ เขียด มันได้กู้ครับเบ็ดนี้ใส่ไว้นี่เลย เดี๋ยวลุ้นกัน ครับแค่นี้ก่อนครับผม ก็เหลืออีกโอ้ นี่ปลาช่อนครับผม ตาย นึกว่าไม่โดนครับ มานะครับโอ้ตายครับ โดนงูแน่นอนครับตรงนี้ โดนงูครับผม2แต้มครับ ครับไปลุ้นกันต่อนะครับผม เหลืออีกไม่กี่หลังครับผม เหยื่อหมดนะครับผม ใส่เหยื่อเขียดไว้เมื่อคืนก็ไม่กินครับผม นี่ก็ยังอยู่ ปักเหยื่อเขียดไว้ครับผม ยังอยู่ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับผม2แต้มนะครับผม นี่ครับตัวใหญ่ครับช่อนใหญ่ครับผม ครับตัวเล็กตัวหนึ่งครับผม อย่าลืมต่อคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ